เอาละครับผมมันพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่ เริ่มนิยมขึ้นนะครับผมในหมู่ของคน คนไทยเรามากขึ้นนะฮะคือการที่ เหรียญนะครับผมที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับผมมีมูลค่าที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมถามว่าเหรียญ เอ ไอ จะมากยิ่งขึ้นเหรียญคอยมากยิ่งขึ้นไหม Big Data มีโอกาสในการนำเหนอในอนาคตไหมคำตอบของผมก็คือมีแน่นอนครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องมาส่องดูนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมมีสิ่งไหนที่ work บ้างสิ่งไหนที่ไม่ work บ้างสิ่งไหนที่ work สิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ เละเทะนะครับผมก็จะมีอยู่นะครับผมซึ่งก็แน่นอนอ่ะ ในส่วนของเหรียญพวกนี้นะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งที่ความคล้ายคลึงกันมันเยอะนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับผม มีทั้งเหรียญที่ดู scam จัดนะครับผมกับเหรียญที่แบบเฮ้ยมันมีมูลค่าไว้น่าสนใจไว้ส่วนสามารถที่จะเข้าไป เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมอย่างเนี่ย The Graph นะครับผม Singularity Net Net นะครับผม Finch นะครับผม Oasis นะครับผม Ocean Protocol นะครับผม Artifact นะครับผม Artificial Artificial Liquid นะครับผม Intelligence ก็ว่ากันไป ไม่ได้บอกให้คุณซื้อนะฮะถ้าเรามองถึงรูปการที่เกิดขึ้นในเจ็ดวันที่ผ่านมานะมีเหรียญหนึ่งที่ขึ้นไป พันเปอร์เซ็นต์ มึงบ้าไปแล้วขึ้นไป พันเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแบบบ้าบอคอแตกคอยพอกแดกมากนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณซื้อแค่เพียงหนึ่ง คุณแม่งจะได้ หนึ่งพัน ทันทีเลย บ้าบอมากนะครับผมแต่ก็แน่นอนนะครับผมถามว่ากำไรพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมถ้าเราไม่เข้าไปดูนะครับผมและเข้าไปไม่เข้าไปเข้าใจกับมันนะครับผมกำไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับการล่อเมานะครับผมให้คุณเข้าไปซื้อนะครับผมแล้วคุณก็ชิบหายได้ไม่รู้ตัวนะครับผมซึ่งนอนแล้วนี้ผมขออนุญาตไม่ได้พูดเจาะลึกลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมมาพูดเจาะลึกทีนะครับผมเขา เอาจริงต้องอ่านหลายตัวนะครับผมเยอะอยู่กันนะฮะเยอะอยู่ต้องยอมรับว่าเยอะจริงๆนะครับผม เอ่อส่วนหนึ่งนะครับผมที่มีการชื่นชมในตัวนี้พอสมควรนะครับคือ Finch อ่า .ai นะครับผมอันนี้ต้องพูดให้ฟังกันนิดนึงคือผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าการที่เราจะไปใช้งานกับ Automation and เอ ไอ นะครับผม Power พี ทู พี นะครับผม เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าของพวกนี้เนี่ยมันเจ๋งจริงๆหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า คือปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าระดับยักษ์ใหญ่ของโลกใบนี้นะครับผมมี คนที่เป็นระดับเทพๆนะครับผมอย่างที่ปล่อยออกมา ChatGPT นะครับผมก็มีคนพูดว่าไอ้ ChatGPT เนี่ย Facebook แม่งมี เอ ไอ ที่เจ๋งกว่านั้นเยอะ แค่แค่ฉันไม่ปล่อยออกมาเท่านั้นเองไอ้หอยประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถามว่าเฮ้ย work ไหมการที่จะ get get อ่า Fit token นะครับผมการที่จะ get เอ่อเหรียญ stake Fit นะครับผมหรือการจะเก็บเหรียญนู่นนี่นั่นออกมานะครับผมคำตอบของผมก็คือผมมองว่า คุณรู้จักระบบมันจริงๆหรือเปล่าคุณเข้าใจระบบมันจริงๆหรือเปล่าคุณรู้สึกชอบกับระบบมันจริงหรือเปล่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าเฮ้ยของนี่มันฟรีนะเว้ยมันมี node มันมี box มันมี transaction ที่เกิดขึ้นก็เหมือนปกติอ่ะ แล้วอะไรที่มันดีกว่าเดิมอ่ะอันอันนี้คือความความคิดของคุณนะความคิดของคุณหรือความคิดของผมนะครับผมที่เกิดขึ้นว่าไอ้เทคโนโลยีที่มันบอกว่ามัน เอ ไอ อ่ะมันทำอะไรได้บ้างคุณต้องเข้าไปศึกษา roadmap ของมันคุณต้องเข้าใจ roadmap ของมันก่อนไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนี่คือ เอ ไอ เว้ยกูซื้อเลย ชิปหายนะครับผม ชิปหายเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้มาพูดคร่าวๆให้ฟังนะผมไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะครับผมต้องบอกก่อนเพราะว่าช่วงนี้ต้องเคลียร์ไปทีละจุดทีละจุดไปนะครับผมก็แน่นอน มีทั้งตัวที่ดีและไม่ดีนะครับผมมีทั้งตัวที่ทำความเข้าใจได้นะครับผมกับตัวที่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเว้ยที่คล้ายๆคลึงกับตัวอื่นๆนะครับผมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นอันนี้ก็พูดให้ฟังก่อนนะครับผม ก่อนอื่นที่คุณจะสนใจกับตัวเหรียญ เอ ไอ เนี่ย หรือ Big Data เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนนะครับผมว่าโลกในยุคต่อๆไปจะเกิดอะไรขึ้นข้อมูลสำคัญไหมสำคัญข้อมูลที่เกี่ยวกับ เอ ไอ สำคัญไหมสำคัญ เหรียญที่เกี่ยวกับ เอ ไอ สำคัญไหมสำคัญแต่คุณต้องรู้ก่อนว่ามันทำอะไรจริงๆอันนั้นคือจุดที่เป็นจุดสำคัญนะครับของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาถกกันนะครับมาเถียงกันหรือมาพูดคุยกันนะครับผมว่ามี เอ ไอ ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผมแต่แน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผมก็อยากจะพูดให้ฟังนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวคุณเอง เป็นตัวตัดสินใจนะครับผมเงินคือเงินของคุณไม่ใช่เงินของผมอันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดผมสามารถเตือนคุณได้แค่นั้นนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องติดตามกันแล้ว subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยว part สองจะมาต่อพรุ่งนี้นะครับไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับ